กับสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน พบกับซ่องแม่ขิงคำพี่น้องจ๋ายำแรงๆ อยู่บ้านพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายอัปเดตบ้านให้พี่น้องให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ บ้านเฮาก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ยังความเก่าพี่น้องยังเท่าเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือได้ครัวเพิ่มหน่อยหนึ่งพี่น้อง ต่อครัวเพิ่ม จักปีใดแหละพี่น้องสิแล้ว <laughs> สู้กันไปได้สำนีก็ดีใจเลยเนาะ เห็ดบันไดฝั่งใดดีพี่น้อง เห็นคำว่าถาเห็ดเนาะสีอ้อมไว้แล้วก็สิบันไดอาจสิฝั่งนี้ หรือว่าสิฝั่งโน้น ว่าสิบ่เห็ดติดกับประตูใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิรอให้สร้าง มาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิประมาณเท่าใด เฮ็ด สามแล้วแล้วพี่น้องสามแล้วแต่ปีก่อนพุ่นแหละตั้งแต่สงกรานต์พุ่นแหละพี่น้อง แล้วก็บ่ได้เฮ็ดต่อเลยเฮ็ดต่อได้น้อยหนึ่งก็คือครัว เขาก็เบิ่งใกล้ๆกับหลังใหญ่พี่น้องมันก็เลยนานแล้ว มาดูข้างในเนาะ ยังตีเพดานรอบนอกพี่น้อง เห็นคำทมเดินใหม่พี่น้องเดือนที่แล้วค่ะ ทมเดินใหม่นิโนเวทเดินใหม่ พอเวลาหนาฝนมาเลย เปื้อนเบิดพี่น้องไว้บอลอยู่บอลเศร้า บ้านหลังนี้เพิ่นก็อยากขายพี่น้อง แสนหาเพิ่นว่าเจ้าให้แม่กินข้าวเมื่อวานนี่ หากว่าบอกเพิ่นแล้วบ่มีเงิน ทมเดินเบิดสองหมื่นกว่าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาเบิ่งข้างใน ประตูเนาะพี่น้องอันนี้ จักต้นพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่ง เศร้าสี่ต้นพี่น้อง อันนี้เป็นห้องนอนลูกสาวค่ะ ห้องบ่ใหญ่พี่น้อง ห้องนอนโดยเฉพาะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเอื้อกับอ้ายเพิ่น เรือนครัวพี่น้อง ถ้าแม่อยู่สวนเพิ่นกำลังสิเก็บผักไปซอย งานขึ้นบ้านใหม่ร้านทรายเพิ่น อ๋อเขาเจ้าเฮ็ดท่อไว้บ่แม่ ท่อห้องน้ำนะ อ๋อ เฮ็ดห้องน้ำตรงนี้บ่ ห้องน้ำก็ทันได้เฮ็ดเอาพี่น้อง ถ้ามีเงินเราก็สิแอมนี่พี่น้อง แอมนี่อาจสิปรุงประตูฝั่งนี้ ย่างเข้ามาเนาะ นี่แหละพี่น้องได้เพิ่มเติมคือได้อัน อันนี้ก็เบิดหลายเติบเด้อพี่น้อง เห็นหลังคานี่ก็เบิดหาหกหมื่นพี่น้อง สามสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่น ก็เกือบแสนแล้วพี่น้องเอ้ยเฉพาะเฮือนครัวนะเฉพาะต่อมาน้อยเดียวนะ อุปกรณ์มันแพงเนาะ คอยเป็นคอยไปพี่น้องเอ้ย ถ้าเรายังมีเหือมีแห้งเนาะ คอยเฮ็ดไปพี่น้อง เนี่ย อันนี้สิเป็นด้านหลังพี่น้อง มันสิเป็นครัวหรือสิเป็นหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง ยังสิบ่ได้ครัวนี่นะแม่
มาแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง
ครัวก็คือสิยังบ่แล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องบ่ได้แม่นครัวแหละ บอนบอนเพิ่นว่าสิ
ห้องนอน <laughs>
เฮ็ดบอนนั่งเล่นพ่อแม่มือทองเพิ่นว่า เพิ่นครัว
ยังกลางป่างอยู่พี่น้อง <laughs> จักปีใดสิแล้ว
จ้า ถ้าถ้าพ่อแม่หมูทองพุ่นแหละมาเฮ็ดขอบใจหลายๆเด้อที่ดึงขึ้นมาฮอดจุดนี่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ ร่ำรวยเงินทองเด้อ
ซอยกันกับเอื้อยกับอ้ายนะพี่น้องเฮาก็ได้
ถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่ได้ฮอดซ้ำนี่ดอก
เออ
ก็ขอบใจหลายๆเด้อ
ซอยกันคนละไม้ละมือเพิ่น่ได้อย่างหนึ่งเฮาได้อย่างหนึ่ง
แม แม่ขิงกับพ่อลู่นางหมูทอง ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อที่เฮ็ดมา ดึงขึ้นมาฮอดอันซ้ำนี่ก็ถูกให้บุญขับนำสู่ ให้เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดต่ออีก
อืม <laughs> แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วยามใดก็ได้ยามนั้นแล้วยามนั้น แน่พี่น้องอันนี้สิเป็นเดินกว้าง เล่าเฮาก็ว่าอีนี่ ถ้าแม่มีเงินเนาะซื้อเฮือนเขานี่ถูก มันจะขายแสน แสนหาเพิ่นว่า ทั้งดินพี่น้อง <coughs> เมื่อวานนี่มาแต่ มาแต่กรุงเทพแล้วนางรถมานำกันเพิ่นนี่มาพ้อเพิ่นก็เลยจ้าวให้ว่า เห็นข้ามเอาบ่เฮือนเฮาเอื้อยเพิ่น
ขายแสนหาเพิ่นบอก
แสนหาแสนหาแสนหกว่ะ
นี่นะ เจ้าไปเบิ่งจะมีผู้เอา
เออ แต่เฮาจักสิซื้อไปหยังเฮือนเก่าเฮาก็ยังมีอยู่พี่น้อง
แม่น
แต่เฮาอยากได้คืออยากได้แค่ดินหั้นนะ
เพื่อนเก่าก็มีพี่น้องเอ้ย
เฮือนเก่าเฮือนนี้ยังมีปัญญาเฮ็ดแล้วนะ
เพื่อนนี่ก็ยังบ่แล้วจะเถื่อ
เพิ่นเฮาก็เลยบอกว่า อ่า มีคนซื้อก็ขายไปก่อนนะเอื้อยยังบ่พร้อมบ่มีเงินว่ะ
อันนี้ก็สิเฮ็ดเฮือนหลังนี่แหละให้มันแล้ว
เออคันมีก็สิเฮ็ดเฮือนตัวเองให้มันแล้วซะก่อน
แม่นอยู่ดอกติดกันค่ะบ่มีเงินซื้อดอก
อืม
เฮ็ดเฮือนให้มันแล้วนี่แหละเพื่อสิแล้ว
ระดับห้าแสนจักสิแล้วหรือบ่พี่น้อง เนาะ
แม่นนะ
อีกสี่ห้าหกแสนพี่น้องอันนี้ก็แม่ค้ำก็เบิดไปหลายแล้วเด้
อืม
หาเงินมาปีหนึ่ง สองปีพี่น้องแต่ไปทำงานก็ยังบ่ได้มีเงินเก็บได้
ซอยกันกับเพิ่นก็บ่
อ่าแก่งแก่งแก่งใส่เฮือน
เพิ่นก็
ยุบหนาวิดล้างยุบล้างวิดหนา
เพิ่นก็ใส่ส่วนหลายกับของเพิ่น
เบิกเจ้านายมาแน่นี่ยังค้างเพิ่นอยู่พี่น้อง เบิกเจ้านายมาเทพื้นเฮือน ยังบ่ได้เบิดได้ <coughs> ยังเป็นหนี้เราอยู่ หมื่นกว่าบาท
เพิ่นก็เทกัน
เพิ่นก็บ่ได้ถามเฮาก็บ่ได้
เทก็มีแต่เสียค่าซื่อๆดอกบ่
เออ
ซื้ออุปกรณ์ก็มีแต่ พอลูกกับแม่ทิพย์นางหมูทอง
ก็เสียทั้งหลายอย่างนั่นแหละ
อืม อุปกรณ์ทุกอย่าง
ซอยกัน เอื้อยแหน่อ้ายแหน่ซอยกันเนาะเฮาแหน่พี่น้อง
คันสิทาแต่เพิ่นรักเพิ่นก็ทุกอย่างเพิ่นก็หลายอย่างอืม
เออเพิ่นก็ภาระของเพิ่นครอบครัวเพิ่นเนาะ
แม่น เพิ่นให้สำเพิ่นให้มาเฮ็ดมาเฮ็ดสำนี้ก็สาธุบุญคำนำสู่ดีหลาย
ไปสู่ใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
มาส่งลูกสาวกับพู้นแหละ จักยามใดแหละพี่น้องบัดนี้สิได้มาอีก
มาขึ้นเฮือนเพิ่นแล้วคันมันแล้วก็บ่แล้วก็แอมเหาะก็ขึ้น
เอออยากแอมอยากแอมอยู่เนี่ย
อืม
ว่าจะให้ทำแม่จักจักวอกสิ นี่นะเขาเจ้าเฮ็ดเรือนแล้วล่ะสิ เฮ็ดเรือนหลังนั้นแหละสิให้เขาเจ้ามาเบิ่งว่าเท่าใดนะ
แอมแล้วเหาะก็
เออ
บ่ได้
แนงสู้ก็สิให้เขาเจ้าแอมให้มันแล้วซะ
ก็พอได้ใส่บาน ได้ใส่บานแล้วก็ขึ้นได้ บ่ปูก็หลอกก็โลก็เหาะย่ามขึ้นแล้วก็ขึ้นซื้อ
บ่แล้วก็เฮ็ดให้มันแล้วแล้วจั่งขึ้นเนาะบ่แล้วสิไปขึ้นให้หยังนะ
ซื้อแพอันผาอันนั้นแล้วมาปูเอา
เออ
เอามาจะขึ้น
บ่ฟ้าวขึ้นดอก บ่มีเงินก็อยู่หั้นแหละ อยู่เรือนหลังเก่าไปก่อน เอาล่ะพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิขอลาเลยเด้อพบพ้อคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนพี่น้องจ้า กับสบายดี